สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาที่งานบอลลูนที่หอกาญมข.ขอนแก่น ก็เจอเจ้านี่เลย บอลลูนปลาหมึกยักษ์ กำลังเติมเชื้อเพลิงเพื่อที่จะให้ลอยขึ้น แล้วก็หยุดยืนดูเจ้าหน้าที่ก็เติมเชื้อเพลิงเจ้าบอลลูนปลาหมึกไปสักระยะหนึ่ง ไปเราเข้าไปในงานกันมาดูว่ามีอะไรบ้าง บรรยากาศในงานก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว นักช้อปปิ้ง หนาแน่น มาก เราก็เดินตรงไปอีกเห็นบอลลูน2ลูกที่ลอยอยู่ เราก็ตรงเข้าไปเลยค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวยืนออกันถ่ายรูปมากมาย ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เข้าไปยืนออถ่ายรูปกับเขาด้วยสงสัยนะคะว่าบอลลูนเนี่ยมีคนบังคับหรือเปล่า หรือว่าปล่อยมันลอยอยู่แบบนี้เลย และเชื้อเพลิงเติมยังไงทำยังไง มาค่ะ เราไปหาคำตอบด้วยกันว่าบอลลูนมีคนบังคับหรือเปล่า เราเข้าไปดูใกล้ๆกันเลย ใกล้ขนาดนี้พอไหม ยังไม่พอ เข้าไปอีก เข้าไปใกล้กว่านี้อีก อ๋อ ก็เห็นแล้วแหละว่ามีเจ้าหน้าที่เขาดึงสายอยู่ ตาม control ตามบังคับอยู่ ก็ไม่น่ากลัวไม่น่าจะเกิดอันตรายอะไร ก็จะเห็นเจ้าหน้าที่อยู่นี่ไง เจ้าหน้าที่บังคับบอลลูนอยู่ นี่เลยบอลลูนเจ้าลูกเป็ด ลอยสูงเด่นเป็นสง่าเลย หลังจากนั้นเราก็มาเดินช็อปในส่วนของที่เป็นอาหาร ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ แล้วก็มาต่อที่เจ้านี้เลย หอยทอด อันนี้อยากกินมานานแล้ว
รอร้อนๆสักครู่นะครับ
พ่อค้าก็ตอบรับยิ้มรับอัธยาศัยดีมาก บอกว่าให้รอก่อนนะ รอเอาที่ร้อนๆ ช่วงที่รอเราก็ยืนดูเขาทำไปดูพ่อค้าทำไปเรื่อยๆก็เพลินดีเหมือนกัน หลังจากได้ของแล้วแล้วก็ไปต่อนี่เลย มะม่วงน้ำปลาหวาน น้ำลายสอเลยล่ะ
อยากผสมกันบอกได้เลย
ร้านค้าในงานจะมีความหลากหลายมากมาย แต่ว่าคนเยอะมากเดินไม่ไหว ก็จะหลีกเลี่ยงออกมาซื้อในส่วนที่ตัวเองต้องการจะรับประทาน